พระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป Camping กางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ แล้วก็ไปชม เสาเฉลียงนะครับ แล้วก็เลยไปที่ ผาแต้มนะครับ ไปดูภาพ เขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ มากางเต็นท์ดู พระอาทิตย์ตกก่อนใครในสยามนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เชิญครับ นี่ลานกางเต็นท์ที่หนึ่ง เลี้ยวขวานะครับ ลานกางเต็นท์ที่หนึ่ง บ้านมณีเทวาสองศูนย์หนึ่ง เข้ามาจาก ด่าน เก็บเงินนะครับก็ไม่นานก็มาถึง ลานกางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ เราเข้าไปดูกันก่อน ถ่ายจาก ลานกลางเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ จะมองเห็นหน้าผาและก็ภูเขานะครับ แม่น้ำโขง เสาเฉลียงนะครับ ก่อนถึงผาแต้มนะครับ ห่างจาก ลานกลางเต็นท์ที่หนึ่งประมาณ สามร้อยเมตร เสาเฉลียง เสาเฉลียงเป็นประติมากรรมธรรมชาติเกิดจากกระบวนการผุดกร่อน ที่เกิดขึ้นในชั้นหินนะครับ จะเป็นสามต้นนะครับ เสาเฉลียง มีป้ายบอกทางตลอดนะครับ ทางเดินลงก็จะเห็น แม่น้ำโขงแล้วก็ ภูเขาฝั่งประเทศลาวนะครับ รอยต่อของหมวดหินภูพานและหมวดหินเสาขัวนะครับ อันนี้ จะเป็นสองชั้น ที่เห็นตามภาพนะครับ หินเสาขัวนะครับ ข้างบนขึ้นไปก็จะเป็นหมวดหินภูพานนะครับ เป็นหน้า ภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผาขามนะครับ ซึ่งจะอยู่ชั้นหินตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราจะไปกันต่อในภาพเขียนสีกลุ่มที่สองนะครับ สามร้อยสามสิบเมตร ทางเดินก็ราบเรียบนะครับ มาถึงกลุ่มที่สองแล้วนะครับ มีที่ยืนดู ชมภาพด้วย กลุ่มที่สองนะครับผาแต้ม มีช้าง มีปลาบึกด้วยนะครับ แล้วก็มีรอยฝ่ามือ กลุ่ม ผาแต้มนี้จะ มีภาพเขียนสีเยอะนะครับ จะมีรังผึ้งด้วยนะครับ ทั้งรังเก่าและรังใหม่ มีช้างนะครับ มีเต่า แล้วก็รอยฝ่ามือนะครับ ลานจอดรถนะครับ ถ้ำนางหลีนะครับ ภาษาไทยน่าจะ นางซ่อนณผาแต้มนะครับถ้ำนางหลี บ้านฝั่งประเทศลาวนะครับ เต็นท์เราก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินที่ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ วันนี้เราจะจุดตะเกียงด้วย แอลกอฮอล์นะครับ ทุกที เราจะใช้หัวพ่นนะครับตัวนี้ หัวพ่นไฟนะครับ แต่วันนี้ จะใช้ แอลกอฮอล์นะครับ โดย อันนี้ที่ใส่แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะ ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดิน ลง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จุดนะครับใช้ไฟนี้ แอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ อันนี้เก้าสิบห้านะครับ ซื้อไว้ ครับ ครับเผา ก็ น้ำมันเสร็จนะครับ กะว่ามัน มันร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะร้อนแล้ว เราก็เปิดทีนี้นะครับ ใส่สกราวเผาใส่เลยนะครับ ไฟแช็กนะครับ วันนี้เราก็กินกันง่ายๆนะครับ ด้วยมาม่าหมูสับ ต้มยำ กุ้งรสเข้มข้นนะครับ เนื่องจากที่ผาแต้มนี่ไกลทะเล เราก็ มีแต่หมูสับนะครับ กับความเงียบสงบของ ผาแต้มนะครับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ลานกลางเต็นท์หนึ่งนี้ก็ จะอยู่ติด วิวแม่น้ำโขงด้วยนะครับ รถนักท่องเที่ยวนะครับ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ผาแต้มนะครับ ไข่กระทะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นไข่หม้อ ลืมกระทะมานะครับ
ติด อันนี้ไส้หมู